พระวิหารโพธิลังกาหรือพระวิหารน้อย ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร เคยเป็นพระตำหนักที่ประทับของรัชกาลที่สี่เมื่อครั้งทรงพระผนวช ลักษณะคล้ายพระอุโบสถขนาดเล็ก หลังคาซ้อนชั้น หน้าบันประดับรูปพระมหามงกุฎเหนือพานรองรับ ภายในประดิษฐานพระนาค พระพุทธรูปสมัยสุโขทัยเป็นพระประธาน ทางทิศตะวันตกของพระวิหารน้อย เป็นเขตมณฑลของต้นพระศรีมหาโพธิ์มีอายุกว่า สองร้อยห้า ปี จากหน่อต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นแรกที่พุทธคยา ซึ่งคณะสมณทูตไทยนำมาจากเมืองอนุราชบุระ รัชกาลที่สองทรงปลูกไว้ที่วัดนี้เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด คราวเดียวกับต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร และวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร